สวัสดีค่ะสำหรับพลังงานคลิปนี้มองว่าคุณน่าจะตกอยู่ในภาวะที่รักคนรักของคุณจนรู้สึกว่ายอมให้เขาได้ทุกอย่าง โดยหวังว่าเขาจะรักตอบกลับ หรือเขาจะยอมอยู่ในความสัมพันธ์ ในกรณีของคนที่แบบ ตึงๆกันอยู่หรือมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหรือไม่เข้าใจกันเนาะ หรือตัวเขาเองจะยอมกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ ในกรณีของคนที่แยกกันไป หรือพักความสัมพันธ์กันไป คุณจะทำทุกอย่างแหละค่ะที่คุณทำได้ สำหรับคลิปนี้จะพูดในเรื่องของการอ้อนและชม นะคะ ในสิ่งที่ เขาทำหรือเขาประสบความสำเร็จ เพราะคุณอยากให้เขารู้สึกดี อยากให้เขารู้สึกได้รับพลังงานบวกจากการที่ เขาได้รักกับคุณ การที่เขามีคุณอยู่ในชีวิตของเขา การที่ คุณจะสามารถให้พลังงานเชิงบวกกับเขาได้เนี่ย คุณจะต้องมีพลังงานเชิงบวกมากๆเลยนะ เพราะว่าคุณต้องให้กับตัวคุณก่อน คุณถึงจะเผื่อแผ่ไปถึงคนรักของคุณได้ แต่เชื่อว่าคุณทำได้นะคะ เพียงแต่ว่า พลังงานเชิงบวกคุณเนี่ย มันจะมี นานขนาดไหนแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นต้องหาแหล่งพลังงานบวกให้กับตัวเองอยู่เสมอ ทีนี้นะคะ ไพ่ก็จะบอกว่าหากคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบชมใคร ไม่ชอบที่จะ อ้อนใคร หรือคุณอาจจะเป็นคนที่แบบชมใครไม่เก่ง คราวนี้แหละมิติใหม่ของคุณนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นบอกว่าคุณพร้อมที่จะชมคนรักของคุณเป็นคนแรก แต่ทีนี้มันจะมีการไกด์กันนิดนึงนะ ก็คือ ระวังนิดนึงว่ามันจะเป็นดาบสองคม เวลาชมคนรักควรชมแบบรวดเร็วไม่ทิ้งช่วงนะคะ รู้อะไรมาทราบอะไรมา หรือติดตามอะไรมาเนี่ย ชมเขาทันที ทิ้งช่วงไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นดาบสองคมนะ สารที่ทำให้เขารู้สึกแบบน้อยใจแบบ เฮ้ย ไม่ได้ให้ความสำคัญเขาจริงๆหรอ หรือไม่ได้เห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาทำจริงๆหรอ หรือไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาทำ แต่ทีนี้นะคะ มองว่าการชื่นชมของคุณที่มีต่อคนรัก จะเป็นการชื่นชมจากใจไม่เสริมแต่ง บางเรื่องที่เขาทำแล้วก็ประสบความสำเร็จอาจจะชมกันแบบเป็นอาทิตย์อาทิตย์หรือข้ามเดือนข้ามปีได้เลย และสิ่งดีๆหรือสิ่งที่เขาทำแล้วประสบความสำเร็จนะคะ ก็เชื่อว่า มันทำให้คุณกล้าที่จะรักเขามากขึ้น แล้วกล้าที่จะไปต่อในความสัมพันธ์กับเขาแบบนานๆ แล้วก็อาจจะมีการเพิ่มเติมในเรื่องของการพยายามสนับสนุนในสิ่งที่เขาทำดี หรือเรื่องที่เขากำลังทำอยู่แล้วเชื่อว่ามันจะดีและประสบความสำเร็จ ยกตัวอย่างนะคะ อาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องสุขภาพ เรื่องครอบครัว เรื่องการดูแลตนเอง เรื่องการดูแลสัตว์เลี้ยง การสนับสนุนนั้นๆก็จะส่งผลดีต่อตัวคุณโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวด้วยนะ ไพ่บอกว่า ผลพลอยได้จากการที่คุณให้พลังงานบวกแล้วก็หมั่นชื่นชม คนรักจะทำให้คุณรู้สึกคุณมีไฟในการที่จะทำนู่นทำนี่ ให้สำเร็จให้ดี สิ่งนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งเดียวกันกับคนรักนะคะ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่คนรักเรียกร้องหรือร้องขอ อาจจะเป็นสิ่งเก่าที่คุณทำอยู่แล้วก็ได้ หรืออาจจะเป็นสิ่งใหม่ที่เพิ่มเติมเข้ามาในชีวิตในช่วงนี้ หากคุณหันมาทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้น ไม่ว่ามันจะประสบความสำเร็จแค่ไหนก็ตาม เชื่อว่าคุณจะมีความภูมิใจในตนเอง คุณจะได้รู้ว่าตัวคุณมีศักยภาพมากกว่าที่คุณคิด แล้วก็ส่งผลทำให้คุณมีสังคมมากขึ้นใหญ่ขึ้น คุณจะสนุกกับการใช้ชีวิตมากขึ้น พูดคุยกับผู้คน ต่างเพศต่างวัยนะคะ ทุกเพศทุกวัยเลย มีประเด็นที่จะคุยกับเขามากขึ้น แล้วก็เวลาคุยก็จะคุยได้นานขึ้นน่ะ ในส่วนคนรักของคุณก็เชื่อว่าเขาจะภูมิใจในสิ่งที่คุณทำ เน้นนะคะว่าจะต้องเป็นสิ่งที่คุณทำด้วยตนเอง ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณทำเนี่ย เขาจะดู สิ่งนั้นเป็นเรื่องน่าสนใจ พร้อมที่จะศึกษา สนับสนุนในสิ่งที่คุณทำ ไม่ว่าคุณจะเห็นชัดเจนหรือไม่ก็ตาม ยกตัวอย่างนะคะ เช่นคุณสนใจที่จะทำสิ่งนี้ หากมันเป็นเรื่องเก่า เขาจะมีการอัปเดตข้อมูลให้มันใหม่แล้วก็ทันสมัย ถ้ามันเป็นเรื่องใหม่ คือเขาต้องเริ่มใหม่จากศูนย์หรือจากหนึ่งทั้งหมดเลย เขาก็ทำ พร้อมที่จะทำ สนุกกับการทำนะคะ แล้วก็ในช่วงที่คุณลงมือทำก็อาจจะ มีการออกความคิดเห็นหรือไม่ออกความคิดเห็นก็ได้ แต่สิ่งที่เขาจะทำแน่นอนก็คือการให้เวลากับการ ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งของคุณเนี่ยอย่างเต็มที่ หากคุณใช้เวลาทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นานๆ เขาจะไม่งอแงนะคะ แล้วก็อาจจะแอบช่วยคุณในบางครั้งโดยที่คุณไม่รู้ เช่น หากคุณขายของ เขาอาจจะแอบซื้อแอบอุดหนุน เพื่ออยากให้ทำให้แบบคุณมีกำลังใจอะ หากคุณเป็นสายคอนเทนต์ เขาจะกดไลค์กดแชร์หรือแม้กระทั่งการแอบปั่นวิวให้คุณโดยที่คุณอาจจะไม่รู้สึกตัว หากคุณ ทำงานนะคะ เป็นพนักงาน นะคะ หรือเป็นข้าราชการ ก็อาจจะช่วยเหลือคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัวเหมือนกัน ในช่วงที่คุณพยายามทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เขาจะดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็สภาวะจิตใจกลับเป็นในเชิงบวก คือเขาจะรู้สึกดี รู้สึกแบบ นี่สิ คือสิ่งที่คุณควร เขาชอบ เขาพยายาม แล้วก็ได้เห็นคุณพยายามแล้วเขาจะมีความสุขมากขึ้น เหมือนต่างฝ่ายต่างพากัน ไปในจุดที่ดีขึ้น สำเร็จมากขึ้น สูงขึ้น คุณภูมิใจในตัวเขา เขาภูมิใจในตัวคุณ คุณสำเร็จ เขาสำเร็จ ชีวิตดีขึ้น ความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นโดยปริยาย โดยที่คุณไม่ต้องไปพยายามเข็นในเรื่องความสัมพันธ์